เรื่องแชทก็สำคัญคือวันนี้มีการเผยแพร่ผ่านสื่อแล้ว
ครับ
แล้วก็บอกเฮ้ยแชทเนี้ยด้วยความเคารพนะฮะไปอ้างว่าเป็นแชทกติกแต่จะจริงเท็จอย่างไรผมย้ำว่าเราต้องรอฟังกติกก่อนเปิดแชทที่หนึ่งขึ้นมาก่อนนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นคือตอนแรกเราก็งงบอกเฮ้ยเรื่องนี้กติกเขียนอย่างนี้จริงเหรอเราก็สงสัยนะฮะไม่ใช่ว่าไม่สงสัยแชทตัวที่หนึ่งครับ ประเด็นก็คือในแชทเนี่ยคุณผู้ชมฮะมีการเขียนบอกว่าขอบคุณนะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณผู้ชมฮะแล้ว ในภาพเนี้ยคนที่เขาเขียนไปหาแล้วก็อ้างว่าเขาไปหาคนคนหนึ่งที่ชื่อว่ากติกชื่อว่านายราชาไฮเดอร์คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับเพราะวันนี้เราพยายามคุยกับคนนี้ด้วยเดี๋ยวฟังไปพร้อมกัน ขอขึ้นมาเป็นผังตรงนี้ฮะคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นคือนี่คือหน้าที่หนึ่ง คือเขาบอกขอบคุณที่มาช่วยแล้วราชาก็เลยถามว่าได้คุยกับทนายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุยเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนเรื่องเงินค่าจ้างทนายเดี๋ยวผมดูแลเองนะก็คือคุณราชาจะดูแลให้หน้าสองเนี่ยแหละฮะคนที่อ้างว่าคุยกับกติกเขาบอกว่า ดูนะฮะ เล่าไปหมดแล้วค่ะแต่เพื่อนเขาบังคับเราหนูไม่รู้จะทำยังไงค่ะเขาไม่อยากให้หนูพูดอะไรที่ไม่ตรงกันหนูพลาดเองที่รับงานแบบนั้น แล้วตามที่ผมบอกนะเล่าความจริงให้ทนายทั้งหมดฟังเลยนะครับ ปรากฏว่าคนที่อ้างว่าชื่อกติกก็ตอบกลับมาว่าเล่าไปหมดแล้วค่ะแต่เพื่อนบังคับเห็นใช่ไหมฮะหนูพลาดที่รับงานแบบนั้นคุณผู้ชมฮะมันก็เลยอื้ออึงอีกวันนี้ว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ยรับงานคือรับอะไรอันนี้เราไม่รู้จริงๆนะ ล่าสุดเราติดต่อไปหาราชาเลยฮะ เราถามเจ้าตัวว่าเกิดอะไรขึ้นคุณมีตัวตนจริงไหมคุณปล่อยเรื่องนี้ออกมาคุณกำลังจะบอกอะไรกับสังคมไอ้ไปคุยกับราชาราชาเขายืนยันว่าคลิปนี้เขายืนยันว่าเขาคุยกับคนที่อ้างว่าชื่อกติก
เขายืนยันจริงๆครับว่าเขาคุยกับคนชื่อกระติกจริงๆเขาเล่าแบบนี้เขาบอกว่าเจ้าตัวเองเนี่ยตอนนั้นเห็นข่าวก็ติดตามข่าวเพราะว่าอยู่เมืองนอกเขาเองเนี่ยพอเห็นข่าวเขาอยู่ญี่ปุ่นนะฮะ
เขาอยู่ประเทศอะไร อ๋อเหรอ
เจ้าตัวบอกตอนนั้นก็ติดตามข่าวคุณแตงโมแล้วก็เหมือนอยู่ในแวดวงอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจบอกงั้นจะติดต่อหาใครและเห็นกระติกเนี่ยถูกด่าเยอะมากช่วงที่ผ่านมาเห็นใจสงสารและอยากรู้ความจริงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เลยตัดสินใจทักหากระติกเขาบอกทักอยู่หลายวันนะฮะแต่กระติกไม่ตอบจนกระทั่งเขาไปได้เบอร์กระติกมาแล้วโทรศัพท์ไปหากระติก กระติกเนี่ยตอนแรกก็ยังไม่รับสายจนวันหนึ่งได้คุยแล้วก็รับสายแล้วก็มีการแชทคุยกันเจ้าตัวยืนยันว่าแชทนี้เป็นแชทจริงแล้วผมคุยกับกระติกจริงเราถามไปต่อว่าแล้วเบอร์โทรศัพท์ที่คุยจริงใช่ไหมเจ้าตัวบอกว่าผมมั่นใจว่าจริงแน่นอน
อ๋อเหรอ อ่ะ เดี๋ยวค่อยยืนยันตรงเบอร์โทรศัพท์เราขอหลักฐานเพิ่มใช่ไหมไอที่คุยกับเขา
ใช่ฮะ
บอกมีหน้าสองไหมที่คุณอ้างว่าคุณคุยกับบุคคลที่ชื่อว่ากติกขอแชทหน้าสองต่อเลยนะฮะ
เจ้าตัวเองเนี่ยบอกว่ามันมีการเหมือนพูดถึงเรื่องของค่าทนายในการโอนเงินใช่ไหมฮะไอ้แชทอีกหน้าหนึ่งที่เขาส่งมาให้กับทีมข่าวเราเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีจริงๆผมเองมีการคุยกับเขาบอกว่าก็มีการให้กำลังใจ บอกอะไรที่มันผ่านไปได้เนี่ยก็ให้มันผ่านไปนะเดี๋ยวโอนเงินไปให้ถ้าโอนไปแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งสลิปให้กับน้อง
ช้าๆขึ้นหน้าแชทมาหรือยังนี่ใช่ไหมอ่ะเป็นยังไงไอ้
นี่ฮะอันนี้ฮะ ก็เขาบอกว่าเนี่ยมีการโอนเงินไปให้ตอนนี้โอนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวยังไงก็ไปรับเงินได้เลยแล้วคนที่เขาบอกให้เขาคุยด้วยที่อ้างว่าชื่อกระติกเนี่ยมีการตอบกลับมาบอกว่าได้ค่ะแต่หนูจะไปเอาเงินยังไงตอนนี้หน้าบ้านหนูเนี่ยมีนักข่าวรอเต็มไปหมดเลยเจ้าตัวก็ยังมีการโทรศัพท์ไปแล้วก็มีการพูดคุยกันบางส่วนอันนี้เป็นแชทอีกหน้าหนึ่งที่เขาส่งมาฮะ
นี่แชทตัวที่2ใช่ไหม
ใช่ฮะ